กฎหมายธุรกิจนะครับภายใต้หัวข้อที่ชื่อว่า signature นะครับหรือว่าลายเซ็นนั่นเองนะโอเคนะครับเรามาดูกันซิว่าลายเซ็นมันสำคัญชะไหนนะครับลายเซ็นนั้นสำคัญชะไหนแล้วก็การเซ็นแบบไหนเนี่ยมันโอเคเซ็นแบบไหนไม่โอเคนะครับแต่เดี๋ยวก่อนวันนี้ผมไม่ได้มาพูดเรื่องเกี่ยวกับฮวงจุ้ยลายเซ็นนะที่จะบอกว่าเฮ้ยห้ามเซ็นตัดหัวห้ามเซ็นยาวห้ามเซ็นวนแล้วเดี๋ยวชีวิตมันจะยุ่งเหยิงอะไรกันนะครับวันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยนะครับก็เรื่องนั้นอาจจะต้องไปปรึกษากับคุณหมอดูนะครับท่านสินแสกันต่อไปนะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง เซ็นแบบไหนถูกกฎหมายเซ็นแบบไหนที่มันจะผูกมัดกันได้เซ็นแบบไหนที่มันไม่มีผลทางกฎหมายไม่สามารถที่เอาไปใช้ได้หรือไม่ก็อาจจะแบบว่าเทาๆนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณขึ้นศาลคุณจะต้องไปทะเลาะกันเนี่ยแพ้แน่นอนนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้เลยนะโอเคนะครับก็ต้องเรียกได้ว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับหัวข้อนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นต้อง เล่าเกี่ยวกับ basic นะครับของเรื่องของลายเซ็นกันก่อนแล้วกันนะครับใครในที่นี้มีเคยต้องทำสัญญาหรือว่าทำเอกสารอะไรที่จะต้องมีการผูกมัดกันด้วยลายเซ็นไหมครับมีไหมครับนะครับก็ สวัสดีครับพี่นีนะครับสัญญาณไม่เสถียรเหรอครับโอ้ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ทางสัญญาณของผมหรือว่าทางพี่นีเนาะนะครับใครที่ดูอยู่นะครับยังไงช่วย confirm มานิดนึงแล้วกันครับว่าท่านเห็นผมสัญญาณเป็นยังไงบ้างเอ่ยชัดเจนหรือเปล่าภาพกระตุกหรือเปล่านะครับก็ถ้าเป็นทางผมก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยอินเทอร์เน็ตแพ็กเกจผมนี่ค่อนข้างที่จะโหดมากๆแล้วนะ <laughs> คิดว่าน่าจะแรงพอแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงลองเช็คกันดูนิดนึงนะครับว่าคนอื่นฟังดูชัดเจนดีอยู่หรือเปล่าเนาะนะครับโอเคนะครับทีนี้กลับมาเรื่องของลายเซ็นของเรากันต่อนะทีเนี้ย เคยไหมที่จะต้องเซ็นสัญญาแล้วจะต้องมีเรื่องของลายเซ็นเข้ามาเกี่ยวข้องกันนะครับคำถามก็คือว่าเฮ้ยมันจำเป็นต้องเซ็นไหมมันไม่เซ็นแล้วมันเป็นยังไงนะครับแล้วถ้าเกิดใครล่ะที่จะมีอำนาจในการที่จะต้องเซ็นชื่อนี้นะครับในแทนบริษัทแทนห้างหุ้นส่วนแทนอะไรก็ว่ากันไปนะครับวันนี้ผมจะไม่ได้มาโฟกัสในเรื่องนั้นนะแต่ว่าอันนั้นเป็นสิ่งหนึ่งแหละที่สำคัญเหมือนกันแหละว่าโอเคคนที่จะเซ็นสัญญาคนที่จะเซ็นเอกสารให้มันมีผลผูกพันเนี่ย มันต้องมีอำนาจมันต้องมีความสามารถแล้วมันต้องมีอำนาจด้วยนะครับความสามารถในที่นี้หมายความว่ายังไงมันจะมีสัญญาบางประเภทเนาะที่มันไม่ใช่สัญญาบางประเภทหรอกต้องบอกว่าสัญญาโดยหลักแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดคุณเป็นผู้เยาว์หรือว่าคุณเป็นคนไร้ความสามารถเนี่ยคือคุณไม่สามารถที่จะทำให้มันสมบูรณ์ได้นะครับผู้เยาว์ก็คืออายุต่ำกว่า20ปีโดยที่ยังไม่ได้แต่งงาน เนาะเราเรียกว่าผู้เยาว์แต่ถ้าเกิดคุณอายุยังไม่ถึง20ปีแต่ว่าปรากฏว่าแต่งงานได้แล้วเนี่ยนะครับแต่งงานสำเร็จนะคือคุณก็จะกลายเป็นคนที่บรรลุนิติภาวะไม่ถือว่าเป็นผู้เยาว์อีกต่อไปนะครับคือกฎหมายบอกว่าขั้นต่ำที่จะแต่งงานกันได้เนี่ยคือต้อง17ปีเนาะทั้งชายหญิงนะไม่รู้ใครรู้ในเรื่องนี้กันบ้างหรือเปล่านะครับ17ปีชายหญิงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดต่ำกว่านั้นไปถ้ามีเหตุอันควรเนี่ยก็ขอศาลได้ศาลก็จะอนุญาตให้แต่งงานกันได้นะครับแต่ว่าโอเคถ้าเกิดเกิน17ปีไปแล้ว17ปี18ปี19ปียังไม่ถึง20ปียังเรียกว่าคุณเป็นผู้เยาว์อยู่ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะแต่งงานให้ชอบด้วยกฎหมายได้เนี่ยให้มันมีผลได้ก็คือจะต้องขอความยินยอมจากป๊าป๊ามาม้าก่อนนะสมมติว่าอายุ18แล้วมันร้อนอกร้อนใจมากทนไม่ไหวอยากจะแต่งงานแล้วนะครับก็ไปขออนุญาตป๊าป๊ามาม้านะครับก็ให้ ผู้แทนโดยชอบธรรมของคุณให้ความยินยอมคุณก็จะสามารถแต่งงานได้แล้วก็ถ้าเกิดแต่งงานปุ๊บ ต่อให้อายุยังไม่ถึง20จะกลายเป็นคนบรรลุนิติภาวะทันทีสามารถทำนิติกรรมทุกอย่างได้ทุกอย่างเหมือนกับผู้ใหญ่คนหนึ่งเลยทีเดียวเชียวนะครับโอเคทีนี้กลับมาเรื่องของลายเซ็นนะครับก็เหมือนกันแหละเขาก็สามารถที่จะเซ็นสัญญาอะไรต่างๆได้ถ้าเกิดเขามีอายุมีความสามารถถึงแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นบริษัทนะครับเป็นห้างหุ้นส่วนก็ต้องดูด้วยว่าคนที่ลงลายมือชื่อเนี่ยเขามีอำนาจที่จะลงลายมือชื่อผูกพันบริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนได้หรือเปล่านะครับวิธีการตรวจสอบหรืออะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปว่าอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้คงไม่มาลง detail ตรงนั้นให้มันยุบยับมากเกินไปนะครับโอเคทีนี้คำถามก็คือว่าเซ็นแบบไหนมันถึงจะโอเคล่ะนะครับก่อนอื่นเนี่ย หน้าต่อไปอยากให้เตรียมตัวไว้ให้ดีๆนะครับเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดีๆเพราะว่าหน้าต่อไปเนี่ยผมจะเอากฎหมายมาเปิดให้ดูกันนะครับเอากฎหมายมาเปิดให้ดูกันนะแต่ผมสัญญาว่ามันจะเป็นกฎหมายที่มันไม่ได้วุ่นวายมันไม่ได้ยากอะไรแต่ว่าอยากจะลองเอามาทดสอบให้ตีความกันดูว่า อ่านแล้วเข้าใจมากน้อยแค่ไหนกันครับ นะ กฎหมายว่าไว้อย่างนี้นะครับไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับว่ามาตราอะไรกฎหมายอะไรนะใครสนใจก็อยู่ที่ดอกจันข้างล่างนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าดูแค่เนื้อความอย่างเดียวพอผมหยิบมา4บรรทัดนะครับในวรรคหนึ่งของกฎหมายนี้นะบอกว่าการกู้ยืมเงินเกินกว่า 2,000 บาท 2,000 บาทนะขึ้นไป ถ้ามิได้มีหลักฐานแห่งการกู้ยืมเป็น หนังสือ นะอย่างใดอย่างหนึ่ง ลงลายมือชื่อผู้ยืม เป็นสำคัญจะฟ้องร้องให้บังคับคดีหาได้ไหมโอ้โหภาษาฟังดูแบบว่านะเป็นท่านขุนเป็นแบบโบราณนิดนึงนะหาได้ไหมโอ้โหผมชอบนะผมว่ามันไพเราะจริงๆเลยภาษากฎหมายเนี่ยนะครับโอเคมันแปลว่าอะไรก็แปลว่าถ้าเกิดคุณกู้ยืมเงินกันต่ำกว่า 2,000 บาทนะคือไม่เกินเอาเป็นว่าไม่เกิน 2,000 บาทเนี่ยนะครับ คือคุณสามารถที่จะกู้ยืมกันปากเปล่าได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเกิดคุณกู้ยืมเงินกันเกิน 2,000 บาทตั้งแต่ไม่ใช่ตั้งแต่เกินกว่า 2,000 บาทขึ้นไป ถ้าเกิดไม่ได้มีหลักฐานเป็นหนังสือก็แปลว่ามันจะต้องมีการเขียนออกมาเป็นหนังสืออะ คำว่าหนังสือในที่อาจจะหมายถึงกระดาษหรืออาจจะหมายถึงอะไรก็ได้ที่คุณสามารถที่จะเขียนออกมาได้หรือว่าพิมพ์ออกมาได้หรือว่าออกมาเป็นวัตถุให้หยิบอ่านได้อะ ลงลายมือชื่อผู้ยืมเป็นสำคัญคำถามก็คือว่าจำเป็นจะต้องเซ็นทั้งสองคนไหมทั้งผู้กู้ผู้ยืมไหมคำตอบก็คือไม่จำเป็นนะครับก็ขอแค่ลายเซ็นของผู้ยืมแค่เพียงฝ่ายเดียวก็พอแล้วนะครับจะฟ้องร้องให้บังคับคดีหาได้ไหมแปลว่าอะไรนะครับ <laughs> งงแล้วทีนี้ ไม่ได้แปลว่าสัญญาไม่มีผลนะไม่ได้แปลว่าสัญญาตกเป็นโมฆะนะก็คุณก็จะไปบังคับกันก็ไปบังคับกันได้เอ้ยคุณก็ยังสามารถใช้ตรงนี้ในการยืนยันการกู้ยืมเงินได้เพียงแต่ว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาเวลาที่เราบอกว่าฟ้องร้องไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าสัญญาตกเป็นโมฆะแต่มันแปลว่าถ้ามีปัญหาแล้วคุณจะไปอาศัย บารมีเขาเรียกว่าไปพึ่งบารมีศาลเนี่ยคือจะไปขอให้ศาลช่วยเนี่ยตัดสินคดีให้หน่อยศาลบอกว่าไม่ได้เขาไม่รับเขาถือว่าคุณไม่มีหลักฐาน เป็นหนังสือนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะกู้ยืมกันเกินกว่า 2,000 บาทขึ้นไป ดังนั้นจงอย่าลืมนะครับว่าจะต้องทำเป็นหนังสือ นะทีนี้คำถามมันก็ผุดขึ้นมาเต็มไปหมดแล้วล่ะว่าเฮ้ยคำว่าเป็นหนังสือนี่มันเป็นยังไงอะแล้วถ้าเกิดยืมเงินกันผ่านทาง LINE ผ่านทาง Facebook แบบนี้มันถือว่าได้ไหมอะนะครับโอเคนะเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวเราไปว่าอีกทีนึง สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูคือตรงนี้ครับ แบบนี้ถือว่าหลักฐานเป็นหนังสือแล้วลงลายมือชื่อ เรียบร้อยหรือเปล่านะครับ ผมไปเจอจากที่หนึ่งมานะที่เขาทำแบบนี้จริงๆนะผมจะบอกให้นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมเอามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ใช่ลายเซ็นของใครอะไรนะนี่ก็เป็นแค่แบบลายเซ็นตัวอย่างจากในอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้ไปล่วงละเมิดใครนะครับโอเคนะครับ <coughs> สมมุติว่าเดี๋ยวนี้โลกแห่ง โลกไซเบอร์นะคนไม่อยากจะเจอหน้าค่าตากันหรอกนะจะเซ็นสัญญาอะไรกันเนี่ยก็ปริ้นเป็นไฟล์ออกมานะครับอาจจะเป็นไฟล์ JPEG นะหรือว่าจะเป็นไฟล์ PDF อะไรก็ตามแต่แหละแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะไป หาลายเซ็นนะของตัวเองมาเนี่ยเขียนลงกระดาษอีกใบหนึ่งมาแล้วก็ Copy แล้วก็ตัด crop มาแล้วก็ใช้ skill Photoshop ขั้นสูงในการที่จะแปะลงไปนะครับ ในไฟล์ JPEG ในไฟล์ PDF อะไรก็ว่ากันไปเนาะคำถามก็คือว่าแบบนี้มันใช้ได้หรือเปล่าอ่ะ แบบนี้มันใช้ได้หรือเปล่านะครับก็ อยากให้ลองตอบมาดูหน่อยซิว่าได้หรือเปล่าคือแบบว่าเนี่ยส่งมาเป็นไฟล์ให้ดูอ้าวโอเคเซ็นสัญญากันแล้วนะแล้วส่งมาเป็นไฟล์ว่าเนี่ยสมมติว่าคุณส่งไฟล์ไปให้ใครสักคนหนึ่งบอกว่าอ่ะไหนไหนจะมากู้ยืมเงินผมเหรอไหนอ้าวเอาเนี่ยไปเซ็นแล้วเขาก็คุณส่งไฟล์ให้เขาไปแล้วเขาก็ไปตัดลายเซ็นของเขามาแล้วก็มาปะเนี่ยเห็นแบบทนโท่อย่างเงี้ยนะตัดมาก็ไม่เนียนด้วยนะยังเห็น background เป็นสีเหลืองๆอยู่เลยคือกระดาษมันสีไม่ขาวอ่ะก็ยังอุตส่าห์ตัดมาแล้วก็ copy cut มาแล้วก็ crop มาแล้วก็มา paste ใส่ในไฟล์สัญญาแบบนี้คำถามคือ มันใช้ได้หรือเปล่าอ่ะ มัน work หรือเปล่านะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้น ประเด็นแรกอย่างที่บอกก่อนว่า กฎหมายบังคับให้คุณต้องทำเป็นหนังสือหรือเปล่า สมมุติว่าถ้าเกิดมันไม่ได้อยู่ในประเภทของสัญญาที่กฎหมายบอกว่าเฮ้ยคุณต้องทำเป็นหนังสือนะไม่งั้นฟ้องร้องไม่ได้เนี่ยโอเคตรงนี้มันก็คงไม่มีใครว่าอะไรคุณหรอกนะครับ เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดมันไม่ใช่ประเภทสัญญาพวกนั้นมันหมายความว่าคุณทำปากเปล่ามันก็ยังสมบูรณ์เลยดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีใครว่าอะไรคุณหรอกถ้าเกิดคุณจะทำแบบไหนก็ทำไปเพียงแต่ว่าคุณจะต้องพิสูจน์ให้ได้เท่านั้นเองว่าคุณได้ทำสัญญากันจริงๆจังๆแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสัญญาที่ กฎหมายบอกว่าต้องทำเป็นหนังสือไม่งั้นฟ้องกันไม่ได้อย่างเช่นกู้ยืมเงินกันเกินกว่า 2,000 บาทแบบเนี้ยคำถามก็คือว่าถ้าเกิดคุณทำแบบเนี้ย มันได้หรือไม่ได้อ้าวตอบมา <laughs> ใครดูอยู่ไหนลองเดาหน่อยสิได้หรือไม่ได้นะครับโอเคนะครับผมอยากจะตอบด้วยคำพูดแบบนี้ครับคือปกติแล้วเนี่ยการที่จะมีลายมือชื่อเขาเรียกว่าลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือว่าลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยคือมันไม่ใช่ว่าปฏิเสธไม่ได้นะแต่ว่าคือสุดท้ายแล้วเนี่ยมันต้องพิสูจน์ตัวตนได้ว่ามันเป็นการเซ็นจริงๆคือมันดูง่ายๆนะครับว่าสมมติว่าถ้าเกิดคุณไปที่ศาลเนี่ยทะเลาะกันแล้วเสร็จแล้วก็ไปที่ศาล แล้วคุณก็บอกเขาว่าก็เนี่ยคุณกู้ยืมเงินผมไปจริงๆเนี่ยคุณเซ็นมาแล้วเนี่ยแล้วคุณก็ยื่น ไอ้กระดาษใบหนึ่งที่คุณปริ้นออกมาจากปรินเตอร์นะให้ดูว่าเนี่ยมันมีไอ้นี่อยู่นะแล้วก็มีแบบว่าเนี่ยไม่เนียนไม่เนียนแบบนี้เห็นมันเหลืองๆเนี่ยคำถามก็คือว่าเวลาที่ขึ้นสู่ศาลแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไง นะมันจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลักษณะแบบนี้ ถือว่ามันไม่ใช่ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ตามกฎหมายนะที่มันจะสามารถที่จะยืนยันที่จะพิสูจน์ตัวตนใครได้เลยนะจากการที่คุณมีแค่ไฟล์ที่ปริ้นออกมาจากแบบนี้เท่านั้นเองเพราะว่าเจ้าตัวเขาก็ปฏิเสธได้เลยนะบอกว่าโอ้โหคุณ คือผมไม่ได้เซ็นจริงๆอ่ะคืออีตา เนี่ย มันไปเอาลายเซ็นของผมมาจากเอกสารไหนก็ไม่รู้แล้วมันก็มา crop แล้วมันก็มาปะใส่ คือทั้งที่ตัวเองเป็นคนทำทั้งที่ตัวเองเป็นคนทำนะแต่ก็จะมาว่าคุณนะว่าคุณเป็นคนปลอม เอกสารของเขาขึ้นมาโดยการไป crop ลายเซ็นเขามาจากที่อื่นแล้วมาปะนึกออกไหมครับว่ามัน มีจุดให้เขาสามารถที่จะยกขึ้นมาโต้แย้งคุณได้ คือด้วยความที่เขาทำไม่เนียนเองเพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาความไม่เนียนของเขาที่เขาทำเนี่ยแหละก็คือขึ้นมาโต้แย้งคุณดังนั้นแล้วเนี่ยลายมือชื่อลักษณะแบบนี้นะครับไม่ได้นะครับมันไม่ได้มีผลอะไรนะไม่สามารถที่จะไปใช้อะไรได้นะเพราะฉะนั้นคุณเอาขึ้นสู่ศาลเนี่ยผมก็เชื่อว่าศาลท่านคงไม่รับเป็นหลักฐานแน่ๆนะครับถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนาะเอาละนะครับทีนี้ แล้วถ้าเกิด ไม่ใช่กรณีแบบนี้ล่ะนะครับถ้าไม่ใช่กรณีแบบนี้ล่ะ ถ้าเป็นกรณีที่คุณพิมพ์แชทกันเฉยๆล่ะ พิมพ์แชทยืมเงินกันผ่านทาง Line หรือว่าผ่านทาง Facebook Inbox Facebook Messenger เนี่ย คำถามคือมันยังจะผูกพันได้อยู่หรือเปล่าถ้าเกิดออกมาเป็นลักษณะนี้แทนที่จะมากอบ นะตัดปะลายเซ็นอะไรกันด้วยซ้ำไปเนี่ยไม่มีตัดปะลายเซ็นด้วยนะไม่มีเรื่องของลายเซ็นด้วยนะพิมพ์กันล้วนๆเลยนะครับคำถามคือมันใช้ได้หรือเปล่า นะจำได้ไหมครับกฎหมายบอกว่าการกู้ยืมเงินเกินกว่า 2,000 บาทขึ้นไปถ้าไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้ยืม ฟ้องไม่ได้นะครับไม่สามารถใช้เป็นหลักฐานได้นะโอเคดังนั้นแล้วเนี่ยคำถามก็คือว่าถ้ายืมเงินพิมพ์เงินเฉยๆเลยเนี่ยผ่านทางเฟซผ่านทางไลน์ได้หรือเปล่า นะครับโอเคทีนี้ต้องเข้าใจภาพนิดนึงนะว่าคือพอมันมีพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับขึ้นมาเนี่ยนะ ก็จะมีมาตราหนึ่งนะครับที่ ผมขอสรุปรวบๆให้ฟังเป็นภาษาแบบบ้านๆเนาะนะครับก็คือเขาบอกว่าคุณไม่สามารถปฏิเสธได้นะ ว่าสมมุติว่ากฎหมายเนี่ยบอกให้ต้องทำเป็นหนังสือ แต่ว่าเขาทำอยู่ในรูปแบบดิจิตอลรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ห้ามปฏิเสธ ห้ามปฏิเสธ ถ้าเกิดมันสามารถที่จะพิสูจน์ ได้จริงว่าไอ้ความเป็นอิเล็กทรอนิกส์ตรงนั้นน่ะมันสามารถที่จะพิสูจน์ได้นะครับโอเคว่ามันมีบันทึกว่ามันมีที่มาที่ไปของมัน เช่นเดียวกันกับลายเซ็นเหมือนกันนะครับถ้าเกิดกฎหมายบอกว่าจะต้องมีลายมือชื่อ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดลายมือชื่อตรงนั้นเป็นการตอบรับในรูปแบบของดิจิทัลรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ถ้ามันสามารถที่จะพิสูจน์ตัวตนได้นะครับมันสามารถที่จะพิสูจน์ตัวตนได้จริงๆนะครับ ก็ห้ามปฏิเสธตรงนี้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็แปลว่าสามารถที่จะใช้รับตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยแทนที่ผมจะตอบคำถามตรงๆว่ามันได้หรือไม่ได้นะครับผมไม่มีสิทธิ์ที่จะตอบแบบนี้นะจริงๆ แต่ว่าผมสามารถที่จะนำความเห็นมาเสนอให้ฟังได้ว่าโอกาสมันเป็นแบบไหนละกันนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องผ่านการตีความอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ทีเนี้ยเอาเรามาย้อนกันไปก่อนถึงเรื่องของลายมือชื่อที่มันน่าเชื่อถือในทางอิเล็กทรอนิกส์จริงๆนะครับถ้าเอาตามกฎหมายเลยเนี่ยมันก็ต้องเป็นลายมือชื่อที่สามารถที่จะใช้ยืนยันตัวบุคคลจริงๆได้ มันถึงจะยอมรับได้ว่าเป็นลายมือชื่อทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ ผ่านเกณฑ์นะครับโอเคผมขอใช้คำว่าอย่างนี้แล้วกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดยกตัวอย่างจากหน้าที่แล้วมาที่ให้เห็น เนี่ยไอ้แบบเนี้ยนะครับถามว่ามันใช้ยืนยันตัวตนได้หรือเปล่า ก็ต้องบอกว่ามันใช้อะไรไม่ได้เลยสักอย่าง มันคือ skill Photoshop <laughs> นะจะขั้นเทพหรือว่าขั้นไม่เทพก็ตามแต่มันตัดมาปะเฉยๆอะนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะพิสูจน์อะไรได้เลย ว่าตัวตนของเขาคือใคร เขาสามารถยกขึ้นมาอ้างได้เสมอเลยว่าเฮ้ยผมไม่ได้เซ็น ผมไม่ได้เป็นคนตัดมาปะด้วยซ้ำไปคุณต่างหากเราไอ้เจ้าของเงินน่ะผู้ให้ยืมต่างหากเราที่ไปตัดลายเซ็นผมจากไหนไม่รู้แล้วก็มาทึกทักมาแปะตรงนี้ นี่มันปลอมแปลงเอกสารขึ้นมาชัดๆเลยเอาทีนี้กลายเป็นว่าเจ้าหนี้กลายเป็นกลับมาโดนฟ้องว่าปลอมเอกสารแล้วด้วยซ้ำไปนะครับโอเค ทีนี้ กลับมาดูในส่วนของลายมือชื่ออ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะลายมือชื่อแบบไหนล่ะขอโทษทียังไม่ควรจะกดไปนะครับเอาแล้วลายมือชื่อแบบไหนล่ะที่มันจะ work นะครับก็คำตอบก็คือว่าถ้าเกิดมันเป็นลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ที่ จะได้การยอมรับได้เนี่ยมันจะต้องสามารถพิสูจน์ได้จริงๆ เดี๋ยวนี้มันจะมีผู้ให้บริการลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์อยู่นะครับเราสามารถไป search หาได้ มันจะมีพวกระบบกุญแจคู่นะครับที่จะสามารถยืนยันได้ว่าโอเคคนนี้เซ็นแล้วก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ผู้ให้บริการที่เก็บฐานข้อมูลตรงนี้อยู่ว่าโอเค ถูกต้องนายกเป็นเจ้าของลายมือชื่อตรงนี้จริงๆนะผ่านทางฐานข้อมูล Database ของทางผู้ให้บริการที่เก็บไว้ในบริษัทของเขาอะไรก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีขั้นตอน ทางด้านเทคโนโลยีที่มันซับซ้อนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับโอเค แต่ทีนี้ผมกลับมาเรื่องของ Facebook กับเรื่อง Line ว่าเอาแล้วยังไงอ่ะแล้วถ้าเกิดพิมพ์แชทเฉยๆอ่ะแบบนี้ถือว่า ทำเป็นหนังสือหรือเปล่า แล้วแบบนี้ถือว่ามีลายมือชื่อ ถูกต้องตามกฎหมายที่สามารถที่จะบังคับใช้กันได้หรือเปล่าอ้าวไหนเดาดูซิว่าได้หรือไม่ได้นะครับตรงนี้เนี่ยผมได้นำ ผมขอใช้คำว่าเป็นความเห็นแล้วกันนะครับเป็นความเห็น ที่เชื่อถือได้นะครับจากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับก็เป็นส่วนกฎหมายนะครับฝ่ายอำนวยการสำนักงานซึ่งมีบทความได้เขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้อยู่นะครับว่าถ้าเกิดเป็นการเซ็นไม่ใช่เซ็นเป็นการพิมพ์กู้ยืมเงินกันผ่านทาง Facebook Chat นะครับFacebook Messenger หรือว่า Line Chat ก็ตามเนี่ย คือทั้งนี้เนี่ยต้องเข้าใจภาพนะครับเนื่องจากว่าการที่คุณจะใช้บริการ Facebook การที่คุณจะใช้บริการ Line ได้เนี่ยจำได้ไหมตอนที่คุณจะลงทะเบียนเนี่ยมันต้องผ่านขั้นตอนของการยืนยันตัวตนใช่ไหมว่าคุณเป็นใครมีอีเมลไหมมีเบอร์โทรศัพท์ไหมติดต่ออะไรยังไงได้บ้างคือเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าตราบใดก็ตามที่ Account Line Account Facebook นั้นนะมันสามารถสืบกลับมาหาตัวคุณได้จริงอะว่ามันเป็นตัวคุณจริงๆนะมันเป็น Account ของคุณจริงๆดังนั้นแล้วเนี่ยถือว่าเป็นการยืนยันตัวตน ที่สามารถใช้ได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณใช้ Account นั้นในการพิมพ์ยืมเงินเพื่อน แล้วเขาก็อาจส่งหลักฐานว่าเขายืมคุณยืมเงินเขาแล้วเขาก็ส่งหลักฐานว่าเขาส่งสลิปที่เขาโอนเงินน่ะที่คุณยืมเนี่ยเข้าบัญชีคุณเรียบร้อยแล้วคุณตอบรับเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วเอามีหลักฐานด้วยว่าโอนเข้าบัญชีคุณนะแล้วก็ส่งสลิปมาให้ผ่านทาง LINE Chat ด้วยเหมือนกัน ทีเนี้ย คุณรับเขารับถือว่าตอบรับกันในนั้นเสร็จเรียบร้อยมันก็จึงมีสถานะเป็นหนังสือแล้วก็มีสถานะเป็นลายมือชื่อไปด้วยโดย อัตโนมัตินะครับในทางอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเอาไอ้กฎหมายตัวแรกนะครับที่บอกเกี่ยวกับเรื่องของการกู้ยืมเงินเกินกว่า 2,000 บาทขึ้นมาเรื่องของการทำเป็นหนังสือเรื่องของการลงลายมือชื่อของผู้กู้นะครับของผู้ยืมนะครับมาประกอบกับพระราชบัญญัติ การทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับเกี่ยวกับลายเซ็นเกี่ยวกับตัวการทำเป็นหนังสือต่างๆเนี่ยเมื่อนำพวกนี้มาผสมควบรวมกันแล้วเนี่ยนะครับ ทางสำนักงานส่งเสริม เศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยให้ความเห็นว่าตรงนี้น่าจะถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วก็นำไปฟ้องในชั้นศาลได้แล้วก็ศาลก็น่าจะรับฟังเป็นพยานนะครับแต่ว่าสาเหตุที่ใช้คำว่าน่าจะก็เพราะว่า ยังไม่เคยมีแนวคำพิพากษาฎีกาออกมานะจนถึงที่สุดจริงๆว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันถือว่ายืนยันตัวตนได้แค่ไหนแต่ว่าจากความเห็นตรงนี้ที่มองดูอยู่เนี่ยคือถ้าเกิดคุณเห็นด้วยนะว่า Facebook มันสามารถใช้ยืนยันตัวตนได้ในระดับหนึ่ง Line สามารถใช้ยืนยันตัวตนได้ในระดับหนึ่งแล้วโอนเงินตรงนี้เอาก็เห็นน่ะสลิปมันโอนเข้าบัญชีธนาคารคุณจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ไปสลิปเข้าบัญชีธนาคารคนอื่นนะทีนี้หลายๆคนก็อาจจะตั้งคำถามขึ้นมาว่าอ้าวแล้วประเภทที่แบบแฮ็ก Facebook เขาแล้วเข้าไปยืมอ่ะเอาแล้วเขาจะสามารถปฏิเสธได้ไหมอ่ะว่า คุณแฮกเฟซมันคุณแฮกเฟซบุ๊กผมมีคนแฮกเฟซบุ๊กผมแล้วเข้าไปยืมเงินคุณมันไม่ใช่เงินผมไม่ได้เงินจากคุณจริงๆมันไม่จริงมันหลอกลวงอะไรเงี้ยมันไม่มีผมไม่ได้เงินเพราะฉะนั้นผมไม่ได้กู้ยืมเงินคุณไปคนอื่นเขาไม่แฮกผม คุณจะอ้างแบบนี้ได้หรือเปล่ามันก็ต้องดูสิ่งอื่นที่มันแวดล้อมเข้ามาพิจารณาประกอบนะครับอย่างเช่นอย่างที่บอกไปเป็นต้นว่าเอาสลิปเขาส่งมาให้อะเงินมันโอนเข้าบัญชีคุณน่ะเงินมันไม่ได้โอนเข้าบัญชีคนอื่นน่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะมาปฏิเสธได้ยังไงว่าคนอื่นมาแฮ็กไปต่อให้คนอื่นมาแฮ็กหรืออะไรไปแต่สุดท้ายเงินมันเข้าหาคุณดังนั้นแล้วเนี่ยคุณก็ต้องผูกพันตรงนี้แล้วต่อจากนั้นมาคุณก็ยังแชทกับเขาต่อเรื่อยมาไม่มีท่าทีอะไรเลยที่คุณจะเคยมาปฏิเสธในภายหลังว่าคุณถูกแฮ็ก Facebook หรืออะไรก็ตามแต่ไม่เคยมีเลยแล้วคุณก็ยังคงใช้ Facebook นี้ได้อยู่จนปัจจุบันยังสามารถเข้าถึงได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรดังนั้นคุณจะมาทักท้วงได้ยังไงเพราะฉะนั้นเราเนี่ยด้วยความที่เป็น แชทเฉยๆไม่ใช่เหตุที่จะปฏิเสธในการที่จะรับฟังพยานตรงนี้ได้นะครับใช้คำว่าอย่างนี้แล้วกันดังนั้นถ้าให้ตอบแบบสรุปเลยก็คือว่า สามารถที่จะใช้เป็นหลักฐานได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Chat หรือว่า Facebook Messenger หรือว่าจะเป็น Line Chat ก็ตามแต่เนาะอย่างที่บอกทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่า Line กับ Facebook ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่มันยืนยันตัวตนได้ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นที่แพร่หลายเป็นที่รู้จักกันในระดับหนึ่งแล้วแต่ถ้าเกิดคุณไปส่งกันทางอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นแบบแพลตฟอร์มที่แบบโอ้โหดูมันไม่น่าเชื่อถือเลยหรืออะไรแบบนี้นะครับมันดูมันจะพิสูจน์ไม่ได้มันไม่มีตัวตนที่จะบ่งบอกได้เลยนะครับตรงนั้นก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะนำมาใช้พิจารณาว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวตนของผู้กู้กับผู้กู้เนี่ยมันใช่ตัวตนที่แท้จริงหรือเปล่านะครับก็ผมหวังว่าวันนี้สิ่งที่นำมานำเสนอเนี่ยนะครับนำมาเสนอให้ฟังเนี่ยนะครับจะสามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายเนาะแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับการที่จะนำตรงนี้ไปพิจารณาแล้วว่าต่อไปเนี่ยถ้าเกิดคุณจะยืมเงินใครผ่านทางแชทผ่านทางอะไรแบบนี้มันได้หรือเปล่าแล้วมันผูกพันหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดคุณจะให้ใครกู้ยืมเงินคุณควรจะต้องเอาเท้าก่ายหน้าผากหรือเปล่าว่าอุ๊ยชิบเป่งละมันเกิน 2,000 บาทด้วยแล้วฉันให้ยืมผ่านทางไลน์เกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยฉันฟ้องไม่ได้หรือเปล่าจะได้ไม่ต้องกังวลในประเด็นพวกนี้อีกต่อไปนะครับดีไหมครับนะครับโอเคแล้วก็ทีนี้อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้มันจะมีคำพิพากษาฎีกาหนึ่งมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของดังนั้นแล้วเนี่ยโอเคถ้าเกิดกู้ยืมเงินกันผ่านทางนี้ได้เนี่ยถ้าคุณจะปลดหนี้มันก็ปลดผ่านทางนี้ได้เหมือนกันนะครับในคำพิพากษาฎีกาเนี่ยบอกว่าอ่ะก็ฟ้องร้องกันเนอะนะครับ ผู้ยืมกับผู้ให้ยืม ยืมเงินกันเสร็จแล้วปรากฏว่าทะเลาะกันนะครับทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันด้วยเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินแหละแล้วผู้ให้ยืมเนี่ยนะครับผู้ให้กู้เนี่ยประชดไม่รู้พูดอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์มาว่า ไม่ต้องคงไม่ต้องคืนมาแล้วยกให้เลยแค่นี้เองช่างมันเถอะเศษเงินอะไรก็ว่าไม่รู้เหมือนกันจะพูดว่าไงก็ได้แต่ว่าพูดยังไงก็ตามออกมาในทำนองที่ว่าเขาไม่เอาแล้วเงินตรงนั้นอ่ะเหมือนกับยกหนี้ให้ คำถามก็คือว่าอ่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยคนนี้เขาก็ไม่คืนเพราะเขามองว่ายกหนี้ให้แล้วแต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาจริงปุ๊บเนี่ยผู้ให้กู้มันไม่โอเคก็เลยไปฟ้องศาลนะครับแล้วทีเนี้ยก็เกิดประเด็นขึ้นมาเลยว่าไอ้การที่เขาบอกว่าปลดหนี้ให้เนี่ยผ่านทางไลน์เนี่ย ถามว่าการปลดหนี้มัน เป็นผลหรือเปล่านะครับก็ศาลก็พิพากษาออกมาเรียบร้อยนะครับว่าก็เป็นผลนะก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้ในการที่จะยืนยันได้ว่าเจ้าหนี้เนี่ยไม่ประสงค์ที่จะได้รับ เงินอีกต่อไปแล้วเพราะถือว่ายกหนี้ปลดหนี้ให้กับลูกหนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นสื่อสารผ่านทางแชทผ่านทาง LINE ผ่านทางเฟซจงระมัดระวังให้ดีๆนะครับผมเรื่องพวกนี้มันสามารถที่จะใช้ยืนยันในทางกฎหมายได้ด้วยนะโอเคนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่อยู่ด้วยกันในวันนี้นะครับก็ถ้าเกิดไลฟ์ในวันนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะสามารถที่จะช่วยเหลือใครได้ที่คุณรู้จักนะครับก็ขอความกรุณาช่วยกันแชร์ออกไปด้วยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่ามันจะสามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับทักษะอรเอกก็ขอลาท่านไปก่อนนะครับแล้วก็มีโอกาสพบกันในครั้งต่อๆไปนะครับโอเคแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณและสวัสดีครับผม